<laughs> ชีวาสวัสดีค่ะ มุกดาสวัสดีค่ะ มุกดาสวัสดีค่ะ <laughs> ชีวากับมุกดาจะไปไหนคะ
จะไปดูข้าวค่ะ
ไปดูข้าวที่ทุ่งนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ Let's go ไปที่
ไปกันเลย ว้าว บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ บ้านสร้างแป้นอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ นี่คือทางไปทุ่งนาของเรานะครับนะ ไปนาข้าวของเราเองนะครับนะ ติดถนนด้านฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นนาข้าวนะครับนะ การสัญจร สะดวกสบาย เดินทางสะดวกสบายเนาะชีวาเนาะ ขี่รถมาทุ่งนาได้ทุกวันสบายมากนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับ นาใกล้บ้านนะ ไปกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนาโนนพอกแล้วก็นาหลักไฟนะครับนะ นาที่หนึ่งครับ นี่ ข้าวก็เริ่มออกแล้วนะครับนะ อืมพาลูกๆมาดูข้าวนะครับนะ ที่พาลูกๆออกมา รู้รู้ไหมว่าออกมาทำไม ออกมานานี่เพราะว่าคุณแม่จะได้ว่างเอ่อทำงานบ้าน <laughs> ถ้าลูกอยู่นี่ ดื้อมากไม่ได้ทำงานบ้านเลยเนี่ย นั่งหน้าสมัยเนี่ย <laughs>
นี่ค่ะนาที่สอง
นาที่สองนาที่ไหนคะ
นานนพ่อค่ะ
นาโนนพอกเหรอคะ
ค่ะ
ไปพาท่านผู้ชมไปดูมีข้าวออกหรือยังคะ เขียวหรือยัง
แล้วค่ะ
ไหนอู้เดี๋ยวเก็บขยะไปทิ้งด้วยนะ กล่องนมชีวาแน่ๆเลย ตรงนี้นาที่สองนะครับ นาโนนพอกนะของน้องชีวานะแปดไร่นะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นนะครับนะ ที่จะเป็นของป้านงนะครับนะหกไร่นะครับนะโอ้โห ข้าวก็เริ่มขึ้นเขียวกันแล้วนะครับนะ แถวนี้นะ นาโนนพอกนะฝั่งนี้ก็เริ่มเขียวบ้างแล้วนะครับนะ คนละฝั่งนะครับนะ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับนะโอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าก็มีแดด แดดแรงวันนี้ แต่ว่าก็มีลมแล้วลูกเนาะ
ค่ะดูนี่
เอ้า <laughs> โยนโยนสูงสูงสิโยนสูงสูงโอ้ ไปกัน ไปนาที่ ไปนาที่สามกัน อ่ะ อ่ะเก็บไปนาที่สามกันขึ้นรถขึ้นรถไปนาที่สามกัน
อะไรหนูเล่น
นาที่สามนาอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
นาหลักไฟ <laughs> ไปดูนานาหลักไฟนะครับนะไปกัน
ที่สามค่ะนาหลักไฟค่ะ
นาหลักไฟนะคะนี่ นาที่สามนาหลักไฟนะครับ
แล้วปั๊บ
ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วนะครับต้องถามคุณยายว่าตรงนี้กี่ไร่นะครับนะ โอ้โหคุณยายก็มานาเหมือนกันนะครับนะ มาเบิ่งเขาครับ <laughs> มาเลาะทงเลาะทง ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับโอ้โห ก็เริ่มเขียวกันแล้วนะ นาบ้านสังแป้นนะครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองนานะครับที่เราไม่ได้พาไปชมนะ ก็จะเป็นนาที่บ้านบอนนะครับ เอ่อนาบ้านบอนนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดไร่นะครับแล้วก็จะมีนานาดงนะครับนะที่อยู่ใน ดงในป่าลึกๆอยู่ก็ประมาณสิบไร่นะครับนะของคุณยายนะ เด็กๆอะไรกันกิดกันอะไรกันคะเล่นอะไรกัน <laughs> นี่โอ้โห อ่ะชีวาฝากท่านผู้ชมหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้น้องชีวาด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อ่ะมุกดาสวัสดีค่ะหน่อยลูก ไหนไหนมุกดาสวัสดีค่ะได้ยัง มุกดา มุกดาค่ะ มุกดา ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อนายและน้องชีวาน้องมุกดาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ